สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำในเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะน่ะเอ่อพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้นำข้อมูลแนวทางมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นของพี่เมินว่าสั่นจ้าพี่เมินบุพเพว่าสั่นพี่เมินละว่าแนวนี้จ้าพี่น้องจ้าคู่เด่นเพิ่นสองแปดแปดสองคู่ฟันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคู่เน้น สามห้าห้าสามว่าสั่นพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางแง่ไปสิว่าจะไล่สดจ้าพี่น้องจ้าคนบ่ทันถึงพันคนไล่สดบ่ได้สั่นพี่น้องจ้าเพิ่นว่าจะคุยกับพี่น้องก็คุยบ่ได้ค่ะผู้ใดผ่านมาหรือว่าเห็นก็ฝากกดติดตามยายไปยายไพในเด้อจ้าช่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสาวน้อยร้อยล้านให้ได้เด้อยายว่าสั่นฝากมาจากช่องยายไพศรีเนาะค่ะยายไพก็เลยหามาให้จากสาวน้อยร้อยล้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสามโตแตกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสี่หกห้า ศูนย์เอ่อสองศูนย์เก้าสามหกห้าเก้าห้าสามจองโตหกห้ากับศูนย์เก้าว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าจวดจาดเล่นตัดจวดจาดได้เด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางสาวน้อยร้อยล้านผู้ใดรอแนวทางสาวน้อยร้อยล้านกะช่องยายไพ พากินพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ายังบ่ทันเห็นหน้าเห็นตากันก็เพราะว่ายังบ่ทันมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เอามาไว้ถ้าเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอโทษหลายๆเนาะจ้าเนาะ ถ้าพร้อมเมื่อใดก็เห็นหน้ากันมื้อนั้นล่ะเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเอลาเดนเนาะจ้าสามตัวว่าซั่นเนาะจ้าเอลาเดนเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าบนเด่นห้ากับหกว่าซั่นเก้าหกหนึ่ง เก้าหกสอง แปดห้าสอง เก้าเจ็ดสอง แปดหกหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าสองตัวเทิงก็สิเป็นหกหนึ่ง หกสอง ห้าสอง เจ็ดสอง ห้าหนึ่งเนาะจ้ะกาถ้าจะเป็นข้างล่างกระเด็นสองกับสามเนาะจ้ะศูนย์ สาม ห้า สาม หก สอง และสอง สาม จากแนวทางของแอดลาเดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักแนวทางของแอดลาเดนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสามตัวเทิงของแอดมรกตเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดมักแนวทางของแอดมรกตก็มาทางพี่ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสรุปหนึ่งกันยาหกห้าว่าซั่นเนาะจ้า เอ่อเพิ่นบอกว่า หกหกแปด สี่หกแปดเนาะจ้าแล้วก็ เอ่อสองตัวเพิ่นก็หกแปดกับหกหกเท่านั้นผู้ใดมักแนวทางบางครั้งก็เข้าตรงๆเลยเด้เนาะจ้ะของแอดมรกตถ้าหลุดก็คือหลุดหมดถ้าเข้าก็คือเข้าตรงๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดมรกตเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์ชัดเลขนำโชคว่าซั่นเนาะจ้ะทดลองเด้อว่าซั่นจ้ะพิจารณาเบิ่งแหน่ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาแนวนี้ค่ะพี่น้องคะเด่นเจ็ดกับสามว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เน้นๆก็คือเก้าสาม เจ็ดสามกับเจ็ดสองเป็นตัวรองว่าซั่นเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันเลขไต่ภูเขาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาห้าสอง สี่สาม ห้าสาม สามสองและสามหนึ่งเน้นๆก็คือสามหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์ชัดเลขนำโชคว่าซั่นเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่างวดนี้งวดแรกเด้อจ้ะยายไพศรีเอามาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะยายไพเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะเอิ้นซื้อยายไพศรีก็ยายไพศรีคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นยายไพศรีพาจินพารวยเนาะค่ะ ต่อกันเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมินโฮเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแอดเอ้ยว่าซั่นเอาแอดมินโมมาให้แน่เด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็มาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็บอกว่าอ่าสี่กับแปดแลนว่าซั่นเนาะฟันสี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแอดมินโฮเพิ่นว่าเนาะสี่ศูนย์ สี่หก สี่แปดและหกแปดถ้าก็เป็นเบิ้ลก็ ถ้าเป็นเบิ้ลก็สิสี่สี่ว่าซั่นอัดหนักๆสี่แปด สามตัวหกสี่แปดและสี่สี่แปดจากแนวทางของแอดมินโฮเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปชุดเด่นเน้นลางว่าซั่นแอดโจเนาะจากคันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะบ่โจก็แอดโจนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ยายภาษีเอ่อยายภาษีบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง ห้าห้า หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า แปดห้าและแปดเก้าเนาะจ้าจากแนวทางของแอดโยเอ่อแอดโจเนาะจ้าเนาะบ่โจก็โยนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดโจนี่ล่ะจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าเลขเทวดาบอกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าพี่น้องลองเบิ่งเทวดาจะแม่นบ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าแลนหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา หกสามห้า สองสามห้า สามแปดหก สามแปดเก้าเด่นที่สุดก็คือห้าเจ็ดเก้าว่าซั่นจากแนวทางเลขเทวดาบอกว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเอาสั้นๆก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนแบบสองโตของแอดสบายว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะเนาะแอดสบายเพิ่นว่าแนวนี้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์ สามสี่ แปดเก้าว่าซั่นหนึ่งสองเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวก็สี่ศูนย์ห้า ห้าเก้าสี่และอ่า ห้าแปดสามว่าซั่นอันนี้แนวทางงวดนี้บ่เนาะเนี่ยพี่น้องจ้ากับงวดนี้แหล้วเนาะยายไพสีเห็นห้าแปดสามก็เลยถามเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพกะยายไพพากินพารวยก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าคันอ่านตัวเลขผิดก็ตามมาส่องยายไพสีคือเก่านี่แหละเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดก็พิจารณาให้ดีๆก่อนอันลงทุนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณเด้อจ้าสวัสดีจ้า